สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้จะมาในเมนูชาใสน้ำผึ้งมะนาวแบบชงเหยือกได้รสชา green tea ที่สดชื่นตามด้วยความเปรี้ยวหวานจากน้ำผึ้งมะนาวหอมกลิ่นน้ำผึ้งเบาๆวัตถุดิบหลักก็จะใช้ชา green tea ตามือห่อสีเหลืองย้ำเลยว่าห่อเหลืองอย่าซื้อผิดเราใช้ทั้งหมดยี่สิบกรัมถ้าไม่มีเครื่องชั่งหนึ่งช้อนแกงประมาณสิบกรัมก็ใส่สองช้อนได้แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำขายแนะนำว่าให้ใช้เครื่องชั่งจะชัวร์กว่าน้ำร้อนเดือดจัด แปดร้อย มิลลิลิตร ค่ะตามด้วยผงชา green tea สูตรนี้จะไม่มีการแช่ชานะเพราะเดี๋ยวรสชาจะเข้มฝาดเกินไปคนชาหกสิบทีก็พอค่ะจากนั้นก็เทใส่ถุงกรองชากรองน้ำชาให้ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ไม่บีบแรงกว่านี้แล้วค่ะเดี๋ยวฝาดเกินไปน้ำตาลทรายเราจะใช้ทั้งหมดปริมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็ให้เพื่อนๆใช้ช้อนแกงที่บ้านตักประมาณห้าช้อนครึ่งตักแบบพูนๆช้อนนะคะตามด้วยผงมะนาวยี่ห้อคนอค่ะจะใกล้เคียงรสมะนาวจริงที่สุดรีดใส่ผงมะนาวยี่สิบกรัมไม่มีเครื่องชั่งก็ประมาณหนึ่งช้อนแกงแบบนี้เลยยี่สิบกรัมพอดีให้ตักแบบพูนช้อนนะคะหรือใครชอบเปรี้ยวน้อยก็ตักแค่หนึ่งช้อนพอดีได้ถ้าคนชอบรสเปรี้ยวหวานจี๊ดจ๊าดโดดแค่นี้คือเสร็จแล้วแต่คนชอบกลมกล่อมให้เติมเกลือลงไป สองจุดห้า กรัมถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็ใส่สักหนึ่งช้อนชาได้ค่ะตามด้วยน้ำผึ้งหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร เลือกยี่ห้อที่เราสู้ราคาไหวเลยนะสูตรนี้รสชาติชาจะค่อนข้างชัดค่ะกินแล้วจะได้รสชาเข้มๆมีความชาติดปลายลิ้นนิดนึงแต่ถ้าใครชอบชาแบบกลมกล่อมให้ลดปริมาณชาลงได้ปริมาณรวมทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต้องแช่เย็นหนึ่งคืนก่อนเทขายนะคะรสชาติจะเข้มข้นอร่อยแบบสดชื่นมากๆได้รสชานำหอมน้ำผึ้งแล้วก็ตามด้วยรสเปรี้ยวหวานตอนที่ test เนี่ยเรามีใส่ชาแค่สิบห้ากรัมนะคะพอลองดูแล้วปรากฏว่ารสชาจางมากๆเลยค่ะรสน้ำผึ้งมะนาวนำโดดมาเลยแบบนั้นจะดื่มง่ายค่ะแต่ไม่ค่อยได้ความชาเท่าไหร่ลี่ก็เลยเพิ่มชามาเป็นยี่สิบกรัมได้รสชาใสแบบชัดๆเลยจ้าแต่ถ้าใครที่รู้สึกมันเข้มไปเนี่ยลดปริมาณชาเหลือสิบแปดกรัมได้นะคะเพราะลูกค้าแต่ละร้านก็จะทานชาเข้มไม่เท่ากันค่ะให้ยึดตามความชอบของลูกค้าร้านเราเป็นหลักเป็นสูตรชาที่ดื่มแล้วสดชื่นชุ่มคอลองไปชงขายกันดูนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิมครั้งหน้าพบกับสูตรเครื่องดื่มอร่อยอีกค่ะ